ไก่สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งครับพี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ แนะนำพี่น้องมื้อนี้ก็มาอัปเดต
เจ้าเพชรบ้านผือเนาะ
เพชรบ้านผือ
ตอนนี้เจ้าเพชรบ้านผือก็4 ปี 4 ปีครึ่งนะครับ
4 ปีครึ่ง
อายุ4 ปีครึ่งแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับเริ่มเต็มแล้วเริ่มจะเต็มคุ้ยแล้วครับแล้วละ ฟันกันรุดแล้ว ฟัน3ฟัน4แล้ว
ครับความสูงปัจจุบันเพิ่น
ความสูงก็165บวก
165 บวกนะครับ
เป็นกล้วยที่ขาสั่นแต่เขา มันก็สิสูงฮอด 165แต่มันสูงตัวครับกล้วยมันหนาลึก
ครับ ครับ
กล้วยขาสั่นแต่ว่ากล้วย
จุดเด่นเพิ่นหนาลึก
หนาลึกข้อใหญ่ครับประเภทข้อนี่ใหญ่ครับ
เบิ่งโลดครับ
จุดเด่นครับอีหลีก็คือ
<laughs>
ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ดีมาก
ครับ
ให้ผมว่าดีมากนะว่า ลูกที่ออกมา ทุกโต 90% ขึ้น
ครับ
จะ ค่อนข้างจะเนื้อลาย
พี่น้องเกษตรกรนี่พอใจเลย
ครับเพราะว่าผลงานเพิ่นเป็นที่ประจักษ์นะว่า
ครับ
เพิ่นเอามาซ้ำไหม คันบ่ดีเพิ่นบ่มาซ้ำครับเพราะว่า
อืม ครับ
บางข้อก็มาซ้ำเบิดคอกเลยเด้อ
ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วเอามาซ้ำอีก
แม่นครับ
อยากได้ตัวที่สองตัวที่สาม
ได้หลายกว่านั้นเพราะว่าปีที่แล้วจังสมมุติว่า
ครับ
อยู่บ้านเมืองบ้านอำเภอบ้านเพิ่นแหละ เพิ่นได้ลูก ปีนี้ได้ลูกออกมา2ตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับ โอ
แต่เพิ่นกลับเอามาผสม
้
เพิ่มทั้ง3แม่เลย
โอ้
มันบ่แม่น
ครับ
ผสมซ้ำเพราะว่าเพิ่นต้องการ สายเนื้อแบบนี้ไหมครับ คือเป็นหยัง
อืม
สายเนื้อมันบ่ตายมันยั่งยืนมันมั่นคง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมีเพชรอุดร แล้ว เพชรบ้านผืนอาจจะบ่ได้ใหญ่หวือหวาหรือว่าโดดเด่นในเรื่องความโตความใหญ่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นนี่จะ โดดเด่นในเรื่องพันธุกรรมเพราะว่า พ่อเป็นลุงเพชร ที่ คุ้ยมีกระดูกและโครงสร้างใหญ่
ครับ
หรือว่าเป็นคุ้ยที่น้ำเสือหรือว่า แพงน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศก็เป็นไปได้นะเพราะว่าพ่อเพิ่นนะ
ครับ
แล้วแม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดร
ครับ
ที่ตอบโจทย์ในด้านเนื้อ คือเพชรอุดรนี่เนื้อหลายอยู่แล้ว แล้วเพชรบ้านผือ เพิ่นก็เลยมีจุดเด่น ทางเราก็พันธุกรรม ทางสายเนื้อและโครงสร้าง
ครับ
อยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ
ไอ้บ่าวรุ่นสังเกตว่าข้อหน้าอกเพิ่นน่ะ กล้วยเจ้าเพชรบ้านผือนี่จะเป็นกล้วยข้อใหญ่ มาแต่น้อยอยู่แล้วครับเป็นกล้วยเกิดข้อไว้
ครับ โอ้ คอใหญ่คักแน่ครับพี่น้อง มารับเลย
เราไปประกวดไป สนามไปโชว์หลายๆ
ครับ
สนาม ข้อเพิ่นจะ ใหญ่กว่าพี่กว่าน้องเขาอยู่ดอกครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เขาบอกเรื่องพันธุกรรม หรือว่าจุดเด่นของเพิ่นเนาะ คืออัตราการแลกเนื้อสูง
ครับ
มันมีกล้วยเป็ดสัตว์
อืม
เจ้ายักษ์ดำเบิ่งผสมไปเสานี่
แล้วอัปเดตเรื่องของการผสมครับเป็นไงครับ
การผสมก็เหมือนเดิมครับบ่มีขึ้นมีลง ก็ผสม 3,000 บาทเหมือนเดิม
ครับ
เพราะว่า มันก็ด้วยพันธุกรรมเนาะครับเนาะด้วยผลงานที่เด่นชัด แล้วก็ มันจังไดผมก็บ่เคยว่าคิดว่าสิขึ้นดอก บ่เคยคิดว่าสิลง
ครับ
จากกล้วยถือควายแพงอยู่แต่ว่าการเลี้ยงดูการอิหยังเฮาก็ ผมว่ามันพอดี สำหรับความคิดผมเพราะว่าพันธุกรรมก็แบบนี้ราคาผสมแบบนี้
ครับ
แต่ก่อนกล้วยขึ้น ราคากล้วยดีมันก็บอกผสมหามันเงินผมก็บ่เคย ผมก็สิยืนยันอยู่หม้องเก่านะครับอยู่ที่ 3,000 บาท แล้วก็ผสมรับประกัน3 ครั้ง
ครับ โครงการก็คือเก่า
โครงการก็เหมือนเดิม
วันละ
วันละ200 บาท
200เหมือนเดิม
นะครับ
นะครับ
เราก็มียานะครับพี่น้อง
ครับ
เราสิซื้ออาหารที่ยังให้กินก็ บ่ไหวดอก
ครับ
ในราคามื้อละ200นี่แต่ว่ายาสดเขามีเพียงพอ
ครับ
ครับเขาก็รับในจำนวนจำกัดอยู่ บ่เอาเกิน10 โต
รับประกันเลยว่า ควายที่เข้าร่วมโครงการนี้ครับพี่น้อง
บ่อึดกินครับ
เบิ่งรถหญ้า70ไร่ครับ อาณาจักรเฉพาะปลูกหญ้า70ไร่เด้แต่ว่าอาณาจักรบริเวณทั้งเบิดนี่113ไร่ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว
สุดยอดครับแหล่งน้ำหญ้า สมบูรณ์ครับที่นี่ครับ
ก็
แล้วก็มีควาย
บ่เต็มร้อยแต่ว่าเพียงพอ
ครับ
ในการที่เขาจะรับคันเรารับเกินนั้น มันจะดูแลให้พี่น้อง
ครับ
บ่ดี ได้บ่ดี
นี่ครับหล่อครับหล่อมาก นะครับ
ปีนี้บ่ได้โฆษณาอย่างไรหรอกครับว่า มันมีผลงานหรอครับมันสิเว้าง่ายบ่คือเจ้ายักษ์ดำบ้านผือเจ้ายักษ์ดำบ้านผือเว้าบ่ได้เต็มปากว่า
<chuckles> ครับ ครับ
เพิ่นบ่ทันได้มีผลงานออกมา ปีนี้ผลงานออกมาหลายแล้วก็เอาไปโชว์จังกุดจับจังซี่กับพี่น้อง ที่เพิ่นผสมไปแล้วออกลูกมาแล้วเพิ่นเห็นผลงานแล้วเพิ่นก็บอกว่า
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งออกได้4 เดือนแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยวการเป็นสัตว์ดีก็สิเอาไปซ้ำอยู่
ครับ
มักพันธุกรรมมันก็แบบนี้ก็ รู้สึกดีใจนะครับ ที่ผมบ่ได้แบ่งปันเจ้าเพชรบ้านผือไปสมัยนั้น
ครับ
ครับก็ เพิ่นมีบุญคุณ <laughs> เพิ่นมีบุญคุณครับ ครอบครัวเฮาครับ
อืม ครับ
เพราะว่า คันบ่แม่นบ่มีเพิ่นนี่ก็ แม้แต่สมาชิกคุยในคอก ก็อาจจะ ได้แบ่งไป80เบิดแล้วนี่ก็ คือเพิ่นหาเลี้ยงครอบครัวเฮาอยู่ครับทั้งโครงการและผสม ก็ จักสิว่าขี้โม้บ่ขี้โม้นะครับผมบ่มีเวลาได้เรียนนำเสีย ช่วงนี้เพราะว่า เฮาได้ผสมจริงแทบทุกวัน ทั้งโครงการและ ผสมแบบไปกลับครับ
โอ้เกือบทุกวันเลย
เกือบทุกมื้อครับ
สุดยอด
กะสั้นโฟกัสก็สิบ่ได้ไปเรียนฮอดอุดรพิษดอก บ่มีค่ารถบ่มีค่าเทียม
ครับ
ก็ต้องขอบคุณเพชรบ้านผือครับ
ขอบคุณเพชรบ้านผือเนาะขอบคุณ FC พร้อม นะครับขอบคุณ FC ของ
ขอบคุณจริงๆก็ต้องพี่น้องที่เชื่อมั่นในพันธุกรรมเจ้าเพชรบ้านผือก็
ครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่เชื่อมั่น กันตลอดมานะครับ
ครับ
หรือว่าพี่น้องที่สิเปิดใจ ให้เพชรบ้านผือได้พิสูจน์ผลงานบ้างก็ยินดีนะครับ ลองไปพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่า ควายตัวนี้เขามีพิเศษคือหำตรง แล้วก็ถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดีครับสำหรับผมว่าดี
ครับ
ผลงานเพิ่นออกมาเป็นที่ประจักษ์แล้วครับ ที่พี่น้องได้เชื่อมั่นในคุณภาพ
ครับ
ระหว่างเหล่ากอพันธุกรรมรุ่งเพชรกับเพชรอุดร สายเลือดเข้มๆอยู่ในตัวเพิ่นนะครับก็ขอฝากพี่น้อง พิจารณาเบิ่งที่บ่ทันได้เคยเปิดใจให้เจ้าเพชรบ้านผือก็ ลองเบิ่งจักโตนะครับลองให้โอกาสเนี่ย ครับแต่ว่าสำหรับพี่น้อง ที่เห็นผลงานแล้วว่าเชื่อมั่นแล้วก็ ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย
ครับผม แต่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมชมครับพิกัดที่ตั้งฟาร์มเบอร์โทรศัพท์ช่องทางติดต่อครับ
บ้านคำแหนตำบลคำบงอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ติดต่อครับ 086 084 1272 ทางเฟซบุ๊กมาครับสุภวัฒน์กาหลง เป็นภาษาไทยพิมพ์เข้าไป ง่ายๆ
ครับ สวัสดีครับ ถ่ายกับอเมริกาบอลลูนคุณโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะต้องขอขอบคุณพี่กายหลายๆขอบคุณครับขอบคุณพี่กายครับขอบคุณน้องโฟกัสลูก ยอดครับมือน้ำกันเทพนะครับ ขอบคุณ FC ครับที่รับชมที่ติดตามทุกช่องทางครับรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปเดียวกันครับว่าขอบคุณและสวัสดีครับ